สวัสดีค่ะ ผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนมาฟังนิยายกัน ป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่า นิยายเรื่องนี้ ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิดและจินตนาการของตัวเอง ถ้าชื่อ ชื่อเล่น หรือว่านามสกุลของตัวละคร ไปพ้องกับท่านผู้ใด ป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ว่าไม่มีเจตนาอื่นใด นอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ว่านิยายของป้าดาเขียนขึ้น แต่งขึ้น เพื่อความบันเทิง ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใด ขอบคุณค่ะ เรามาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ รักฤาลวง ไฮลุงจี ไมโรสโบกมือทักทายลุงจีอย่างร่าเริง ต่างกับผู้เป็นบิดา ไฮไมโรส นี่อะไรคะ จิรพงษ์ยกของในมือให้หลานสาวดู เอลโม เอลโม เรียกพร้อมกับตะกายลงจากอ้อมแขนของผู้เป็นบิดาไปหาลุงจีที่อ้าแขนออกรับ พร้อมกับเจ้าเอลโม ภาสกรก็ต้องยอมปล่อยลูกสาวเข้าสู่อ้อมแขนของลุงจี หน้าตาเป็นอะไรวะ ตูมยิ่งกว่าดอกไม้ยามเช้าซะอีก จิรพงษ์กระซิบถามเพื่อนรัก เปล่า เข้าไปในบ้านกันเถอะ มืดแล้ว เดี๋ยวยุงกัดไมโรส Daddy เอลโม ไมโรสโชว์เจ้าเอลโมให้บิดาดูอย่างยินดี Thank you ไมโรสจูบไปที่แก้มของลุงจีดังจ้วบหนึ่งที แล้วก็ตะกายลงจากอ้อมแขนของลุงจีลงเดิน อุ้มเจ้าเอลโมเข้าไปในบ้านเอง เชยืนยิ้มรออยู่ที่ประตู พร้อมกับมารดา สวัสดีครับคุณน้า สวัสดีค่ะ เข้ามาเถอะ สวัสดีค่ะพี่จี เชยกมือไหว้ทักทาย สวัสดีครับ ดีใจจังเลย ที่ได้ยินเสียงใสๆของเช คำพูดของจิรพงษ์ทำเอาคนขี้หึงบางคนเข้าใจผิดได้อีก เขาคิดว่าหล่อนดีใจ เสียงใส เพราะว่าเพื่อนรักของเขามานั่นเอง หน้าที่ตูมอยู่แล้ว ก็ยิ่งตูมเข้าไปใหญ่เลย ว้าว ไมโรส เอาเจ้าเอลโมมาจากไหนคะ เชก้มลงพูดกับลูกสาว โดยไม่ได้มองหน้าคนที่เดินหน้าตูมตามหลังมา ลุงจีพาเอลโมมา ขอบคุณลุงจีหรือยังคะ Yes mommy good girl กินข้าวกันเถอะ อาหารเรียบร้อยพอดี คุณจริยาพรชวนทุกคนเข้าประจำที่ ไมโรสจะให้เอลโมกินข้าวด้วยนะคะมามิ เอลโมกินข้าวไม่ได้ ถ้าเอลโมกินข้าวจะต้องสกปรกแน่ๆเลย และก็เหม็นด้วย ไมโรสไม่อยากให้เจ้าเอลโมตัวเหม็นใช่ไหมคะ No งั้นเราให้เอลโมนั่งตรงนี้นะคะ ให้ไมโรสกินข้าวก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเล่นกับเอลโม Bye เอลโม I will be back ไมโรสยกมือ bye bye กับของเล่นตัวใหม่ รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็ย้ายมานั่งที่ห้องนั่งเล่น เพื่อดูโทรทัศน์ ไมโรสเล่นกับเพื่อนตัวใหม่ จนลืมเวลาเข้านอนเลยทีเดียว พอต้องเข้านอนก็โยเยเล็กน้อย แต่เป็นที่ชอบใจของบิดามากนัก อยากให้ daddy นอนด้วย คนเป็นแม่ทำหน้าไม่ถูกเอาเสียเลย ขู่ก็แล้ว ปลอบก็แล้ว ให้นอนกับเอลโม่ก็แล้ว ลูกสาวก็ยังไม่ยอม จนสุดท้าย คนเป็นพ่อก็แก้ปัญหา โดยหันไปขออนุญาตคุณยายก่อน คุณแม่ครับ ผมขออนุญาตได้ไหมครับ พอคุณจริยพรพยักหน้า คุณพ่อก็หันไปทางลูกสาว ด้วยใบหน้าแช่มชื่น เหลือบไปมองคุณแม่ที่ทำหน้าตาหวั่นๆพิกล ก็ได้จ้ะ ไมโรส daddy จะนอนกอดไมโรสนะคะ ไปกันเถอะ daddy จะนอนกอดให้ตัวอุ่นเลยค่ะ ลูกสาวเดินนำ daddy ออกไปทันที good night คุณยายกับลุงจีก่อนสิคะไมโรส พอบิดาบอก แม่หนูก็วิ่งจูดกลับไปจูบ good night คุณยายกับลุงจี แล้วก็วิ่งกลับมา อ้าแขนให้บิดาอุ้มขึ้นไปข้างบน ดูสิ อ้อนอย่างนี้จะไม่หลงกันได้อย่างไร จีว่าไหม คุณจริยาพรหันไปคุยกับจิรพงศ์ครับคุณน้า เออ ว่าจะถามว่าทำไมหนูจันไม่มาด้วยกันล่ะ น้องจันกลับมาจากระยอง ก็ไปช้อปปิ้งที่ฮ่องกงกับคุณแม่ทันทีเลยครับ อีกสองวันถึงจะกลับมาครับ ผมเห็นจะต้องขอตัวก่อนนะครับ ดึกแล้วคุณน้าจะได้พักผ่อน จิรพงษ์ยกมือไหว้ลากลับ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมากินข้าวอีกนะจี ครับ ขอบคุณครับคุณน้า Daddy กับ Mommy นอนกับไมโรสเหมือนกับลูน่านะคะ ไมโรสอยู่ในชุดนอนสีชมพูหวานรูปเจ้าหญิง บอกให้มารดาที่กำลังทำหน้าตากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ส่วนบิดาหน้าตายิ้มแย้มมีความสุข ต่างจากเมื่อตอนกินข้าว เป็นหน้ามือกับหลังมือเลยทีเดียว ลูกสาวตัวน้อย บอกให้ทำอะไรก็ทำด้วยความเต็มใจ โอกาสอย่างนี้ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วย พอลูกสาวหยิบยื่นให้ ผู้เป็นบิดาก็รีบฉวยเอาไว้ทันที ภาสกรขึ้นไปนอนบนเตียงทั้งชุดทำงานเลยทีเดียว มุดเข้าไปในผ้านวมสีหวาน ดึงร่างน้อยๆให้นอนหนุนแขนของตัวเอง เชได้ยินเสียงหัวเราะของลูกสาว คิกคักอย่างมีความสุข หัวใจของตัวเองก็รู้สึกเป็นสุขเหลือเกิน มาสิคะมามิ มามี คืนนี้ให้ daddy เล่านิทานให้ฟังนะคะ ลูกสาวตัวน้อย กวักมือหยอยๆ เรียกมารดาที่ยังยืนเก้ๆกังๆ ตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะทำอย่างไรดี มาสิครับเช ผมจะกล่อมเชกับลูกเอง คนที่นอนยิ้มอยู่บนเตียงกับลูกสาว เรียกพร้อมกับส่งตาหวานมาให้ Please mommy ไมโรสลุกขึ้นมาจูงมือมารดาให้ล้มตัวลงนอนด้วยกัน เชก็เลยนอนลงบนแขนของเขาด้วย พอรู้สึกตัว หล่อนก็เด้งตัวเองลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว What mommy ลูกสาวถามอย่างไม่เข้าใจ มามีจะปิดไฟก่อนนะคะ เชเอื้อมมือปิดไฟหัวเตียง พร้อมกับเอนตัวลงนอน พยายามให้ห่างจากแขนเขาให้มากที่สุด พร้อมกับเสียงเล่านิทานของบิดา กับเสียงคำถามของลูกน้อยก็ดังขึ้น คงจะไม่เคยเล่านิทานละสิ มันถึงได้ออกมาเป็นอย่างนั้น เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เอามาต่อกันได้ จะไม่ให้ลูกสาวงงได้ยังไง เชแอบยิ้มอยู่ในความมืด นิทานหลอกเด็กจริงๆ ไม่นานนัก เสียงถามของลูกน้อย ก็ค่อยๆเงียบหายไป คงจะเหนื่อยถามนั่นเอง งั้นก็แสดงว่าลูกสาวหลับไปแล้ว หล่อนก็ต้องหลับบ้างนะสิ ภาสกรค่อยๆยกหัวน้อยๆของลูกสาวขึ้นจากแขนของตัวเอง สอดหมอนนุ่มเข้าแทนอย่างระมัดระวัง ก้มลงจูบแก้มเนียนยุ้ยเบาๆ Good night ค่ะ My Rose Sweet Dream Daddy รัก My Rose นะคะ รักมากๆเลย ภาสกรคุยกับลูกสาว เชแกล้งทำเป็นหลับ กำหนดลมหายใจเข้าออกของตัวเองให้สม่ำเสมอ แล้วก็ได้ยินเสียงของเขาลงจากเตียง เดินมาทางด้านที่หล่อนนอน ภาสกรคุกเข่าลงข้างๆเตียง ก้มลงจูบริมฝีปากอวบอิ่มนั้นเบาๆ ทำเอาคนที่แกล้งหลับสะดุ้งอยู่ในใจ แต่ก็ยังแกล้งหลับต่อ รักคุณด้วยนะครับเช ไม่เคยเปลี่ยนแปลง มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป พรุ่งนี้ผมจะมารับคุณกับลูกสักสิบโมงเช้านะ Sweet Dream นะครับ พร้อมกับก้มลงจูบอีกรอบ แผ่วเบาแต่เนิ่นนาน คนที่แกล้งหลับแทบจะลุกขึ้นมาโวยวาย แต่ก็ทำไม่ได้ กลัวเขารู้ว่าหล่อนแกล้งหลับ สักพักเขาก็เดินออกไปจากห้อง สักพักเขาก็เดินออกไปจากห้อง ปิดประตูให้อย่างเบามือ เอ๊ะ เขาพูดกับหล่อนเหมือนกับว่า เขารู้ว่าหล่อนยังไม่หลับอย่างนั้นแหละ เชส่งค้อนตามหลังให้กับคนที่เพิ่งจะเดินออกไป พร้อมกับยกมือขึ้นแตะที่ริมฝีปากของตัวเองเบาๆ ยิ้มในความมืด รู้สึกอบอุ่น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของเขา ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงไปเสียก่อน เราสามคนพ่อแม่ลูกก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เชหลับตาลง พร้อมๆกับฝันที่สวยงาม หล่อนเดินเล่นอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกเดซี่ป่า ที่มีทั้งสีเหลืองและสีขาวสวยงามเหลือเกิน ไมโรสนั่งเล่นกับบิดาบนเสื่อผืนกว้าง ผีเสื้อบินว่อนไปมา เสียงนกร้องเพลงดังเซ็งแซ่ ลูกสาวกับบิดากวักมือเรียกหล่อนไหวๆ เชเดินกลับไปหาทั้งสองคน ลูกน้อยและผู้เป็นบิดา ยิ้มร่าอ้าแขนรับหล่อน เชพลิกตัวไปกอดลูกน้อย จูบที่เลือนผมหยิกสลวยนั้นอย่างอ่อนโยน มามิจะทำเพื่อไมโรสและครอบครัวของเรานะคะ คุณ วันนี้หาอะไรสำหรับกินกลางวันไปให้ผมที่ห้องทำงานได้ไหม คุณประมวลถามภรรยาที่กำลังนั่งจัดการกับอาหารเช้า เกิดอะไรขึ้นหรือคะ ทำไมไม่ให้คุณเลขาหาให้ล่ะคะ น้ำเสียงอย่างนั้นรู้เลยว่าคุณภรรยากำลังงอน คุณก็ ผมก็อยากกินอาหารกลางวันกับคุณบ้าง เฉพาะกับคุณเท่านั้นนะ ไม่มีคนอื่นด้วย พอคุณสามีสำทับมาอย่างนั้น ทำให้คุณแขจิตรู้ว่าต้องทำอย่างไร ค่ะ ก็ได้ กลางวันดิฉันจะแวะเข้าไปหาค่ะ ขอบคุณครับ งั้นผมไปทำงานก่อนนะ คุณประมวลหิ้วกระเป๋าเอกสาร แวะจูบที่ข้างแก้มภรรยา ก่อนจะเดินออกไปยังรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน ไม่ได้หันมามองว่าภรรยาของตัวเองเขินแค่ไหน มือไม้ทำอะไรไม่ถูก เกิดอาการอิ่มอาหารขึ้นมาทันที เกิดบ้าอะไรขึ้นมาตอนแก่ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ที่สามีไม่เคยจูบก่อนไปทำงาน อยู่ๆก็มาจูบ มีอะไรพิเศษหรือเปล่า ก็ไม่นะ วันเกิดก็ไม่ใช่ วันครบรอบแต่งงานก็ไม่ใช่ หรือว่าวันครบรอบเจอกัน โห ยิ่งไม่น่าจะใช่ใหญ่เลย จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำไป วันพิเศษอะไรก็ช่างเถอะ คุณแขจิตรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที หลังจากที่ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานแล้ว คุณแม่มีความสุขอะไรพิเศษหรือครับวันนี้ ภาสกรที่เพิ่งจะเดินเข้ามาในห้องอาหาร ทันได้เห็นมารดายิ้มอยู่คนเดียว ไม่มีอะไรหรอก พอดีแม่คิดอะไรเพลินๆจ้ะ นั่งสิ อ้าว แล้วไม่ไปทำงานหรือไง ถามลูกชาย เพราะเพิ่งจะสังเกตว่าลูกชายแต่งตัวตามสบาย เปล่าครับ ผมจะไปดูสถานที่ถ่ายทำโฆษณาตัวใหม่ครับ อ๋อเหรอ แถวไหนล่ะ ยังไม่ทราบเลยครับ ก็คงต้องดูไปเรื่อยๆ คุณแม่ล่ะครับ ไม่มีโปรแกรมไปที่ไหนเลยครับ ไปกินกลางวันกับคุณพ่อที่ทำงานไงล่ะ ไม่รู้คิดอะไร อยากกินกลางวันกับแม่ ก็ดีแล้วนี่ครับ คุณพ่อคุณแม่จะได้มีเวลาส่วนตัวบ้าง ผมขอตัวก่อนนะครับ แล้วไม่กินอะไรหรือ นี่นี่เอาแซนด์วิชนี่ไปด้วย มารดาหยิบจานแซนด์วิชหมูหยองน้ำพริกเผาชาววังที่วางอยู่ใกล้ๆยื่นส่งให้ ลูกชายก็เลยรับมา ไม่อยากทำให้มารดาเสียใจ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับคุณแม่ ภาสกรไปรับเชและลูกสาวที่บ้าน พาไปส่งให้กับบิดาที่ห้องทำงาน คุณปู่ดีใจมากๆที่เห็นหลานสาว สวัสดีค่ะ เชยกมือไหว้คุณประมวล ไม่กล้าเรียกท่านว่าคุณพ่อ ลูกสาวพอเห็นมารดายกมือไหว้ ก็ทำตามบ้าง ดีค่ะแกรนพา ทักทายคุณปู่เสร็จก็วิ่งไปที่มุมของเล่นทันที แม่หนูไมโรสมีความสุขที่ได้เห็นของเล่นมากมายยังอยู่ในห้องทำงานของคุณปู่ พาจะพาหนูเชไปไหนวันนี้ คุณประมวลหันไปถามลูกชายที่ยืนจับมือกับแม่ของลูกสาวที่ยิ้มอายๆหน้าแดงอยู่ข้างๆ และพยายามจะแกะมือของตัวเองออกจากมือใหญ่ที่กำอยู่ ผมว่าจะพาเชไปดูบ้านครับคุณพ่อ ก็ดีจะตกแต่งอย่างไรก็บอกมา พ่อจะจัดการให้ไม่ต้องห่วงไมโรสนะหนูเช พ่อจะดูแลหลานด้วยชีวิตทีเดียว รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวคุณแม่ก็คงจะมาแล้ว คุณประมวลบอก พร้อมกับเดินไปเล่นกับหลานสาวที่มุมของเล่น ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูนำมาก่อนที่คนเปิดจะเข้ามา คุณประมวลเงยหน้าขึ้นมอง ภรรยาของเขานั่นเอง คุณทำอะไรอยู่ตรงนั้นคะ เสียงถามอย่างสงสัยของภรรยาทำให้คุณประมวลต้องยิ้มออกมาน้อยๆ เล่นกับเด็กไงล่ะ เด็กอะไรคะ ถามพร้อมกับเดินเมียงมองไปที่ร่างน้อยๆ ในชุดสีชมพูหวาน น่ารัก ผมหยิกสลวยยาวเลยบ่า ที่กำลังสนุกกับการเล่นในบ้านตุ๊กตา พรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราไงล่ะ ไมโรส มานี่ก่อนสิคะ มารู้จักกับ เออ ใครดี เอาเป็นว่า grandma นะ เขาเรียกผมว่า grandpa คุณก็เป็น grandma ถึงจะถูก ไมโรสเดินเข้าสู่อ้อมกอดของคุณปู่อย่างว่าง่าย พร้อมกับยิ้มให้กับคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า ไมโรส สวัสดีค่ะ grandma ก่อนสิคะ คุณประมวลบอกหลานสาวตัวน้อย ดีค่ะ grandma พูดพร้อมกับยกสองมือน้อยๆอวบอุ้มขึ้นมาไหว้ โถ น่ารักน่าชังอะไรอย่างนี้ ฉลาดจริงๆเลย ไหน ไหนมาใกล้ๆ grandma หน่อยสิคะ คุณแขจิตเห็นหน้าตาเด็กน้อยน่ารักเป็นหนักหนา พร้อมกับยื่นมือออกไปข้างหน้า ไมโรสค่อยๆเดินเข้าหา น่ารักกว่าเด็กทุกคนที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์มาทั้งหมดเลยค่ะ ชื่ออะไรนะคะ พูดไทยได้ไหมเนี่ย ตายตาย หน้าตาสวยมากๆเลย ดูสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง พ่อแม่เลี้ยงมาดีจริงๆ คุณประมวลนั่งยิ้มแก้มปริเลยทีเดียว เล่นกับไมโรสไหมคะ ไมโรสเงยหน้าขึ้นถามคุณแขจิต หนูเล่นอะไรอยู่หรือคะ อยากให้ grandma เล่นเป็นเพื่อนหรือไงฮะ แล้วนี่พ่อแม่เขาไปไหน ทิ้งลูกเอาไว้ที่นี่ ผมต้องการเอาเด็กไว้เพื่อดูพฤติกรรม เพื่อศึกษาว่าเด็กอยู่ในอารมณ์ไหน แล้วจะดูดีที่สุด พ่อแม่เขาก็เลยเอามาทิ้งไว้ให้ แล้วก็ไม่ร้องเลยหรือ อะไรจะดีจริงๆ มาสิคะไมโรส เรามาเล่นกันดีกว่า คุณแขจิตหันไปคุยกับเด็กน้อย ที่ยิ้มอย่างยินดีที่จะมีเพื่อนเล่นด้วย คุณเล่นเป็นเพื่อนไมโรสก่อนนะ ผมจะทำงานสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะออกไปหาอะไรกลางวันกินกัน แล้วไมโรสแล้วคะ ก็ต้องเอาไปด้วย ทิ้งไว้ได้ไงล่ะ คุณประมวลเดินกลับไปที่โต๊ะทำงานแต่ไม่ได้ทำงาน คอยแต่นั่งมองคุณย่ากับหลานสาวเล่นกันอย่างสนุก ได้ยินเสียงหัวเราะของไมโรสดังมาเป็นระยะระยะ พร้อมกับเสียงของคุณย่าที่กำลังพากย์เสียงของตุ๊กตาอย่างออกรสชาติเลยทีเดียว ภรรยาของเขาจะว่าอย่างไรนะ ถ้ารู้ว่าเป็นหลานสาวตัวจริงของตัวเอง ภาสกรพาเชมาที่บ้านไมโรส ตึกสองชั้นสีขาวครีม หลังคาสีแดง มีสระว่ายน้ำขนาดไม่ใหญ่นักอยู่ด้านหน้า พอจอดรถ เขาก็จูงมือหล่อน เดินไปที่หน้าบ้าน ไขกุญแจ เปิดประตูไม้คู่ บานมหึมา พอเปิดประตู ก็ได้กลิ่นความใหม่เข้ามาปะทะจมูก เขาเอื้อมมือไปเปิดไฟ พร้อมกับปิดประตู จูงหล่อนให้เดินตาม ไม่มีใครอยู่เลยหรือคะ เชถามเขา ไม่มีครับ ผมมานอนที่นี่บ้างแต่ไม่บ่อยนัก มันเหงาเกินไป รู้ไหมเช บ้านหลังนี้สร้างขึ้นด้วยความหวัง ความฝัน ความรักของผมทั้งหมด โดยมีนายจีเป็นคนช่วย ก็เลยเซฟไปกว่าครึ่งเลย นายจีมันคงสงสารผมมั้ง ก็เลยช่วยอย่างเต็มที่ มันไม่เอาเงินสักบาท นอกจากค่าแรงให้กับคนงานเท่านั้น ไปดูในครัวกันเถอะ เขาเดินจูงหล่อน พาเดินทะลุไปยังห้องกินข้าว อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นห้องรับแขก ทาด้วยสีที่ดูอบอุ่น ให้ความรู้สึกอ่อนโยน มีเฟอร์นิเจอร์อยู่ไม่กี่ชิ้น เดินเข้าไปถึงห้องครัวขนาดใหญ่ที่ทันสมัยเหมือนกับครัวที่เมืองนอกเลยทีเดียว ผมใส่ตู้อบไว้สองตู้ให้คุณกับไมโรส เผื่อว่าอยากจะทำขนมกินกัน บอกพร้อมกับหันมาสบตา เชแกล้งเสมองไปทางอื่น ออกไปประตูข้างหลังนี้เป็นสนามหญ้าเล็กๆ พอให้ไมโรสได้วิ่งเล่นหรือเล่นบอลได้ เขาเปิดประตูออกไป เชแค่ชะเง้อคอดูเท่านั้น แล้วเขาก็พาเดินไปอีกด้าน มีสระว่ายน้ำเล็กๆให้ลูกเล่น เชชะเง้อคอมอง ก็เห็นสระขนาดไม่ใหญ่นัก ขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะ เขาจูงมือหล่อนเดินขึ้นไปชั้นบน เชกระตุกมือเขาน้อยๆ อะไรครับ เออ เราค่อยดูกันวันหลังได้ไหมคะ ฉันอยากกลับแล้ว เป็นห่วงไมโรส ไม่ต้องห่วงหรอก คุณพ่อรับปากแล้ว ว่าจะดูแลให้เป็นอย่างดี ขึ้นมาเถอะ ดูห้องลูกสิ ว่าน่ารักไหม ภาสกรพาหล่อนเดินเข้าไปในห้องสีชมพูหวาน มีวอลเปเปอร์ เป็นรูปเจ้าหญิงในหนังของดิสนีย์ เตียงนอนสีขาวบริสุทธิ์ มีผ้าลูกไม้สีขาว คลุมตลอดทั้งสี่ด้าน ผ้าม่านสีขาวตัดกับสีชมพูของห้อง เชคิดในใจว่า ไมโรสต้องชอบมากแน่ๆเลย คุณว่าลูกจะชอบไหมครับเช ค่ะ แล้วคุณเหล่าชอบไหม ค่ะ แค่รู้ว่าคุณกับลูกชอบผมก็พอใจแล้ว ไปดูห้องอื่นกันเถอะ จริงๆแล้วก็มีแค่สามห้องนอนแค่นั้นเอง อีกห้องหนึ่งยังว่าง เขาพาหล่อนไปดูห้องที่ตกแต่งแล้ว ห้องนอนใหญ่ ตกแต่งได้อย่างหรูหรา ผ้าม่านสีครีมผ้าเนื้อหนา ลื่น จับจีบวางทับซ้อนกันไว้อย่างสวยงาม เตียงใหญ่กับห้องนั่งเล่น พร้อมชุดโซฟาที่ดูสบายสบาย ทางนี้เป็นห้องน้ำกับตู้เสื้อผ้า เขาพาหล่อนเดินทะลุห้องน้ำไปยังห้องเสื้อผ้า ทะลุไปยังห้องแต่งตัว วกกลับเข้ามาที่ห้องนอน มองเตียงนอนทีไรก็คิดถึงความหลังครั้งเก่าที่ได้อยู่ในอ้อมกอดของเขา ความรู้สึกหวาดหวั่นเกิดขึ้นในหัวใจทันที เชเดินเลี่ยงเลี่ยงเพื่อจะออกไปจากห้อง เช คุณกับลูกจะอยู่ที่นี่ได้ไหม ภาสกรดึงแขนของคนที่กำลังจะเลี่ยงเดินหนีเข้าสู่อ้อมกอดทันที กอดรัดเอาไว้ ซบหน้ากับเรือนผมนุ่ม อย่าค่ะ อย่าทำอย่างนี้ เสียงห้ามสั่นไหวเล็กๆ แต่เขากลับส่ายหน้าน้อยๆ เป็นเชิงไม่ให้หล่อนพูดอะไรอีก ก่อนที่เขาจะค่อยๆ ก้มหน้าลงมา ประทับริมฝีปาก เข้ากับกลีบปากของหล่อน พร้อมกับอ้อมกอดที่รัดแน่นขึ้น ยังหวานเหมือนเดิมขอบคุณครับ ที่กลับมา ที่พาลูกกลับมา ที่ไม่ตัดสินใจไปกับใครอื่น ในขณะที่คุณกำลังลำบาก เสียงที่เครือนิดๆ ทำให้เชเงยหน้าขึ้นมองเขา แล้วก็ทันได้เห็นน้ำตาที่คลออยู่ในดวงตาเข้มคู่นั้น ภาสกรยิ้มให้กับคนที่อยู่ในอ้อมกอดอย่างอ่อนโยน ด้วยความรู้สึกทั้งหมดของหัวใจ ก่อนที่จะก้มลงจูบที่หน้าผากนวลนั้นหนักๆ รักคุณนะครับเช รักมาก นี่ถ้าคุณพ่อไม่สั่งเอาไว้ ผมไม่ยอมหยุดแน่ๆ เขามองหล่อนด้วยดวงตาเจ้าเล่ห์แต่แสนหวาน ว่าไงนะ คุณพ่อคุณสั่งอะไรไว้ เชถามเขาอย่างตกใจ คุณพ่อบอกว่า อย่าหาน้องให้ไมโรส จนกว่าเรื่องจะเรียบร้อย ร่างบางที่อยู่ในอ้อมกอด ก็เลยค้อนให้เขาวงโต โกรธตัวเองนัก ที่พลอยเพลิดไปกับเขาด้วย จูบนิดจูบหน่อยก็ตัวอ่อนแล้ว อย่างนี้จะเอาชนะเขาได้อย่างไรกัน ภาสกรมองคนหน้างอ แล้วก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ โกรธหรือเปล่าครับ กลับกันเถอะค่ะ ไมโรสคงจะคิดถึงบ้านแล้ว อาจจะง่วงนอนด้วย เชไม่ได้ตอบคำถามของเขา ก็หล่อนจะบอกเขาได้อย่างไรว่า ไม่เคยโกรธ ถึงแม้จะเจ็บปวด ก็ไม่เคยที่จะโกรธสักครั้ง ยิ่งรับรู้ถึงเรื่องราวหนหลัง ก็ยิ่งโกรธไม่ลง อย่าคิดมากเรื่องไมโรสไปเลย ยังไม่ตอบคำถามของผมเลยว่า โกรธไหมครับ ถามพร้อมกับกอดกระชับร่างบางแน่นขึ้นอีก รู้สึกได้ว่า หัวใจของตัวเองตอนนี้เป็นสุขยิ่งนัก กับร่างที่ซุกซบอยู่ในอ้อมกอด โกรธเรื่องอะไรล่ะคะ ทุกทุกเรื่องเลยครับ ยังไม่ตอบตอนนี้ได้ไหม ฉันขอคิดก่อน กลับเถอะค่ะ ฉันคิดถึงลูก นะคะ เชเงยหน้าขึ้นบอกเขา ก็เลยได้รับจูบที่หน้าผากอีกหลายครั้งอย่างอ่อนโยน ก็ได้ครับ แต่ไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ จบไปอีกตอนแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฟังโฆษณาให้กับป้าดาวด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ